ถึงเรื่องการเงินจะติดดิน แต่เรื่องกินเราติดดาว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เลขาบอมจะพามาเปิดพิสดารอาหารอีสานที่แซ่บที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บ พิกัดเขาสมอแคงทางขึ้นวังทอง เราไปดูเมนูอาหารกันเลย เราไปดูเมนูแรกเลย ลาบเหนือเครื่องครบผักเต็ม อร่อยแบบเหนือเหนือ เมนูต่อมายำปลาดุกฟูทรงเครื่องกรอบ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  แล้วมาซดน้ำแกงเปอะใบยะนางเข้มๆ เมนูต่อมาก็เป็นตำส้มปูปลาร้าแซ่บๆนัวๆ ตบท้ายด้วยไส้ทอดกระเทียมพริกไทยดำ อร่อยอร่อย เมนูเด็ดของร้านนี้ต้องตำกระท้อนทรงเครื่อง เป็น signature ของร้าน ถ้าใครมาร้านนี้ต้องห้ามพลาด และตบท้ายด้วยเมี่ยงปลา น้ำจิ้มรสเด็ด ที่ทุกคนห้ามพลาด เราสงสัยว่าทำไมได้อาหารไวจังทั้งๆที่ลูกค้าแน่นร้าน พอหันไปดูแค่นั้นแหละ มือตำเป็นสิบ